สวัสดีค่ะ แนวกินถิ่นอีสาน อาหารเป็นยา มื้อนี้มาพบพ้อกับพี่น้องอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มีโอกาสสิได้ไปจังหวัดนนทบุรีค่ะ เข้าทางอำเภอปากเกร็ด ก็เลยคิดฮอดเกาะเกร็ดนะคะ คิดฮอดก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่เกาะเกร็ดนำ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เกาะเกร็ดค่ะ
พาสิงโต go to จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ข้ามถนนไปกรุงเทพ ใช่ไหมสิง พี่มิวก็อยากจะข้ามถนนไปกรุงเทพ
เคยไปเกาะเกร็ดเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วค่ะ ถ้าเราไปถึงแล้วเราก็จะเอารถไปจอดไว้ที่วัดสนามเหนือนะคะ แล้วก็นั่งเรือข้ามฟากไปที่เกาะเกร็ดกันจ้ะ
ขึ้นเรือข้ามฟากไปเกาะเกร็ดกันค่ะ พาพี่มิวข้ามฟากไปเกาะเกร็ดนะคะ อันนี้เรากำลังนั่งอยู่ในเรือ สิงโตครับ ข้ามไปวัดนะลูก วัดที่อยู่ด้านหน้านะคะ ประมาณนั้น อ๋อ มีเรือหางยาวด้วย
ถ้าเราข้ามฟากไปถึงเกาะเกร็ดแล้วนะคะ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราได้แวะเที่ยวแวะชมหลายสถานที่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปไหว้พระนั่งเรือหรือว่าขี่ขี่จักรยานรอบเกาะกันนะจ๊ะ
สภาพรอบๆร้านนะคะ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกัน สนใจชิ้นไหนไหมเพน ญาติหน่อยนะคะ ขนมน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ แม่ค้าก็ท่าทางใจดีด้วย ไปไหนต่อ เดินไปทางนั้นปะ
มันเขาออก ขึ้นหาเรียนนี่ก็ได้ดีเนาะเอาไปเห็นก็ว่า
ไม่ได้ สิง
ว่าหันกลับไหม
วัด ใช่ วัดไผ่ล้อม หมกใบยอ หมกโหระพา น่ากินค่ะ มิว ดูค่ะ น่ากินมาก แม่ค้าก็สวย นี่วาง
เฉลิมชัยก็มา
ไหน
สองนาทีได้ภาพเลยคุ้มนะฮะมีโอกาสถ่ายรูปที่ระลึกกัน
มิว เอา
ถ่ายสิครับ
มาดูบ้านนัชชาแกลเลอรี่
ได้เลยครับใบละห้าสิบบาทเราเลือกเอาเองฮะเราอยากได้ไซส์ไหน
นี่บ้านนัชชาแกลเลอรี่ค่ะ ถ่ายรูปเป็นแบบโบราณ
นั่งตรงนี้นะฮะตรงนี้ดี
สิงโตก็จะมาทำหล่อที่นี่
ได้ครับได้ฉากนี้ก็สวยอ่ะ
มิวสิก
สวยดีครับสวย วาบหนึ่ง นับสองนับสามขอมองกล้องยิ้มสวยๆนะนับหนึ่งสองนิ่งๆครับต้องนิ่งๆขอยิ้มเดียวนิ่งๆนะยิ้มสุดท้ายแล้วครับได้แล้ว one two one two นิ่งๆครับแอน
ตอนนี้มีคนแอบถ่ายด้านหลังแม่นงอยู่นะคะ มาน่าจะถ่ายด้าน ด้านรอบๆด้านข้างเนาะมาแอบถ่ายด้านหลังกัน ตอนนี้ก็เดินเรื่องหาของกินอยู่นะคะ ในเกาะเกร็ดจะมีทั้งอาหารคาวหวาน อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขนมหวานนี่ก็จะมีเยอะเลยนะคะ
อ่าลูกชุบแม่ชุบแวะเลยลูกเอ้ย
เจ้าของร้านบอกมีทั้งลูกชุบแล้วก็แม่ชุบนะคะ น่ารักมาก ค่ะก็เริ่มเห็นแล้วนะคะ เครื่องปั้นดินเผาก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อของเกาะเกร็ดนะคะ เราก็เดินชมเดินชิมกันเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่วัดไผ่ล้อมจนตอนนี้ค่ะ ใกล้ที่จะมาถึงวัด ไปรมายิกาวาสกันแล้วนะคะ หรือว่าวัดปากอ่าว
ปลาทองสิบบาทหกตัวห้าสิบถ้าไม่อร่อยเอาถุงมาคืนอย่าเอาใจมาคืนเพราะใจไม่ว่าง
เอามายืน มายืนข้างกำแพงกันแล้วค่ะ มายืนข้างกำแพงกันแล้วค่ะ
วันนี้พวกเราเข้ามานี่อากาศดีนะคะ แดดไม่ร้อน เกาะเกร็ดก็จะเป็นเกาะเล็กๆนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ เอ่ออยู่ใกล้ๆกันติดๆกันนะคะ สามารถที่จะเดินได้ตามทางได้เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเหนื่อยก็แวะพักซื้อขนมนะคะ ซื้ออาหารซื้อน้ำดื่ม ได้นะ
อันนี้จะเดินจะข้ามฟากกลับแล้วนะคะ ดูในน้ำ ปลาเยอะมาก
วันนี้ก็มาแบบรีบมารีบกลับนะคะ แต่ว่าก็สมใจแล้วค่ะ ได้ลิ้มลองรสชาติของ ก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ